สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมการันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเราจะมาแกล้งยูยานะครับในการที่ผมนั้นจะไปจีบยูยาเว้ยแล้วแบบทำให้มันมีใจอะไรเงี้ยใช่ปะก็จะบอกเลิกมันทันทีโอเคนะครับในบรรยากาศคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้กันด้วยงั้นเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าไปกันเลยเย้
ลงไหนอะ
ไม่รู้
ลงนู่นทะเลได้เปล่า?
<laughs> ไปลงทำไมทะเลถ้าลงทะเลลงในเป้าเราดีกว่า
ไปหานางเงือก ฮะ <chuckles>
เป้าเป้าใจอะไรเงี้ยอืม
อ๋อเพราะกลางใจ อ๋ออืม
ไม่ใช่คิดถึงอ่ะ
อืม
คิดถึงได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ให้ ไม่ให้คิดถึง
ทำไม
ไม่ให้ ทำไมอะ ก็ไม่ให้ไง
<laughs> ทำไม
ข้องใจอะไรหรือเปล่า?
ข้องใจ
อืมข้องใจ
ขอจุ๊บมาอีกหน่อยแล้ว
ไม่ให้จุ๊บครับ
เอา <laughs> เข้าใจร้ายอ่ะไม่มีตัวระวังที่แบบเรียกมาเล่นด้วยวันนี้มีอะไรจะบอกเว้ย
มีอะไรอะ
ยังไม่บอก
โอเค งั้นไม่อยากรู้แล้ว
เอ้า <laughs> ทำไมอ่ะไม่อยากรู้ในหรอ
อ้าว ก็ถามแล้ว แล้วก็บอกว่ามีอะไรจะบอก แต่ยังไม่บอกก็เลยยังไม่อยากรู้แล้ว
เอ้า ขอโทษครับที่รักเอ้ยเจ็บหนึ่งแตกสอง
แตก สาม
เฮ้ยแตกใน
แตกนอก
เฮ้ยชอบแบบแตกในหรือแตกนอกอะ
อือฮึ แตกกลางใจ
โอ้โหแตกกลางใจด้วย
ใช่ครับ
อ้อมีตัวแตก
สู้ ๆ เก่งมากครับ
แตกในใส่ยูยะ
อืม รับไม่ได้ครับ ไวเกินไป
<laughs> ขอโทษขอโทษครับที่รัก
อืม
ที่รักโกรธเขาไหมโกรธเขาไหม
ขอบคุณนะ กดว่า กดเรื่อง
โกรธอ่าไม่รู้ดิ
อืม
โกรธไหมถ้าเขาจะไปอ่าไม่รู้ดิไม่มีอะไรช่างมัน
งั้นก็ไม่กด ไปไหนอะ พูดมาเร็ว
ไปที่ชอบที่ชอบ
โอเคไปที่ไหนดี?
ก็ไปที่แบบที่มียูยะไงที่ชอบอ่ะ
อืม มาสิ
เฮ้ยไปแล้วอย่าร้องนะเคเปล่า
ฮะ จะร้องทำไม
ไปแล้วอย่าร้องแบบโอ้ยโอ้ยโอเคป่ะ
ร้องทำไมก่อน จะพาไปกินอะไร ยำไข่มดแดงเปล่า?
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคๆแหย่ไข่มดแดง
แต่พอแบบไปแบบเอาไข่มดแดงอะไรเงี้ยไปใส่อะเออเขาเรียกว่าแย่ใส่แต่วะ
แหย่ไข่มดแดง
อยากแย่อยู่ยาบ้างจัง
มันจะมีรู ๆก็แหย่ๆ ไม่มีรูให้
<laughs> แย่เลยก็แย่หยอกเล่นไงเพื่อนแบบเออ
อ๋อ แหย่ อา ๆ แหย่ๆ
ใช่
ยุแหย่แบบแหย่เล่นอะนะ อ๋อ เก็ตแล้ว
อืมใช่ก็แย่หยอกเล่นไงแย่กันอะไรเงี้ยเหมือนเด็กอะ
ๆอืม
<laughs> คิดอะไรเนี่ย
อ้าว
ไม่มีรูว่าซ่าน
ไม่มีรูให้ รูหู
รู้ปากไง
โอ้โฮ รับไม่ได้ครับ
เฮ้ยมีตัว
เฮ้ย ข้างหน้ามีเปล่า
มีคนรัก
นิดเดียวเองนะ
มีคนรักอะอะไรอะรักเราไหม
นิดเดียวไม่รักครับ รักทำไมก่อน
เอารักเรานะเราจ้างยี่สิบ
โอเค โอนมาเลย รักแล้ว
เฮ้ย
เอามาเลยนะ ยี่สิบ อะ
ไม่
อ้าว งั้นไม่รักแล้ว
นะครับรักเขาไหม
ไม่รักครับ ไม่โอนมาก็ไม่รัก
อืม เดี๋ยวขอโอนไปให้เดี๋ยวจบเกม
โอเคครับ รักก็ได้
<laughs> เป็นแฟนกันไหม
จะดีเหรอ
ดีครับ
อืม การันต์ว่าดีก็ดีก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
เค
เอ้ยเราเป็นอะไรกันอะ
จริงก็จริง เราเป็นแฟนกัน
ไหนลองเรียกผัวสิ
จริงไหมครับที่รักครับ
โอเคครับที่รักกินข้าวอย่างเนี้ย
ฮะยังไม่ได้กิน
กินข้าวยัง ไปกินชาบูไหมเดี๋ยวเลี้ยง
อยากกิน เอ็ม เค มากกว่า
โอ้ยก็มาสิ
จะเลี้ยงเหรอ
อืมแต่ยาต้องกินนะแต่กินแบบหม้อรวมอะเคยเปล่า
เอ็มเค มันก็หม้อรวมอยู่แล้วป่ะมันก็กินกันหลายคนนี่
เอ้าเรามีแค่สองคนไง
ก็ก็สองคนก็ถือว่าหลายคนก็ไม่ใช่คนเดียว
สองคนแล้วเราเป็นแฟนกันก็เป็นคนเดียวจริงไหม
ก็ ไม่น่าได้ดีกันนั้นหลายใจ
อืมมียาแค่คนเดียวจริงๆไม่เชื่อใจเขาเหรอ
อืม
เอ้าทำไงถึงแบบเดี๋ยวยาจะเชื่อใจเราอะ
ให้เวลาเป็นคนตัดสิน
เฮ้ย
มานี่
ไหนไปไหน
พาไปกิน เอ็ม เค
อยากกิน เอ็ม เค หรอ
เอ็ม เค สุกี้
เอ็ม เค สกูปี้ดู
Where are you มานี่มานี่มา
อะไร
<chuckles>
อ๋อ
แล้วการันกินอะไรยังอ่ะ
กินข้าวแล้วเหรอ
อืมเราจะกิน เอ็ม เค ได้ไหมน่ะ
มีแต่ยะต้องกิน เอ็ม เค เรา
ไม่ครับ
ไม่ครับอะไรบอกอยากกินไม่ใช่หรอ
อืมก็มากินด้วยกันดี
อืมจะอยากกินคนเดียวก็พอแล้ว
ไม่เอา เอ็ม เค เอาโอเคก็ได้
โอเคคือไงอะไม่เก็ต
โอเคก็อ้อมกล้วย
อ๋อโอเค ดิยะสนใจหรอสนใจสโมกเปล่า
<chuckles> เคยเห็นไอ้นี่ว่าเด็กว่าเด็กที่มันชอบอมนู่นอมนี่อะ
อืมอมข
เออ
วดนม
อมกล้วยกล้วยแบบขอให้กล้วยเด็กกินใช่ป่ะเขาก็ต้องเออนั่นแหละ
อมขวดนม
อมขวด
อมขวดนมดิยะอมขวดนมให้การัน
ถามครับรับไม่ได้
กล้ามเลยอมขวดนมไง
จะไปอมทำไมขวดต้องอมจุก
เฮ้ยเฮ้ยมาอมเนี่ยมาเดี๋ยว
อมอมเอออา
คือ คือมีอะไรจะบอกอะ ไม่ช่วยด้วย
ว่าตาย
เราเลิกกันเถอะ
อะ
<laughs> เราเลิกกันเถอะ แค่มาแบบเล่นความรู้สึกเฉยๆ
สนุก
สนุกดีสนุกมากเลยด้วย
อ๋อ แค่เนี้ย
เออก็มาเล่นความรู้สึกเฉยๆ มาแล้วก็ไป
โอเคโอเคโอเค
นายมันมีค่าแบบแค่แบบตอนเหงาแค่นั้นแหละ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจอะไร หึ
อ้าว
เข้าใจอะไรครับที่รัก
อืม ไม่ต้องเรียกครับ
โอ้ยดีจังว่าเล่นความรู้สึกคนวันเนี้ย
สนุกนะ
สนุกมากครับ คิดว่าเราชนะปะ
อืมไม่อะไอ้คนที่แบบเล่นความรู้สึกมันไม่ชนะหรอก
แล้วถ้าชนะ
ชนะก็ดีไป
อืม
แต่ อ่อนๆอย่างนี้ไม่ชนะหรอก
อืม
อันนี้ยิงมันดิ ไหวเปล่า
โอ้ย โดนตัวเองด้วย บอกแล้วครับชนะก็คือชนะ
อืม อันไหน
ว่าอะไรครับตึงขนาดเนี้ย
ไม่ ไม่ได้ตึงครับ
ไม่โกรธใช่ไหมสรุป
โหลดเรื่อง
อืมโอเคไม่โกรธก็ไม่โกรธ
ไม่ได้สำคัญจนขนาดที่ต้องโกรธอยู่แล้ว
<laughs> อย่าไปแอบร้องไห้นะ
<chuckles> ไม่ร้องครับคนแบบนี้
โอเคครับดีแล้ว
อือฮึ
ดูครับผมมันตึง
ไม่ได้ตึงหรอก
ตึงดิ
อืม
เอ้ยมีตัวอยู่ด้านบน
อยากจะตายขอให้ตายทีเถอะสาธุสาธุ
โอ้มีคนแช่งอ่ะตายแล้วโอ้ยสนุกจังเว้ย
สนุกอยู่คนเดียวแหละ
โอ้
ไปแล้วน่าเบื่อ
ฮัลโหล
คือ
คืออะไร
ว่า
หึ
คือสรุปไอ้นี่แบบ
สรุปเลิกกันไงเออก็มาแบบเล่นความรู้สึกคนแถวนี้เฉยๆอะ
แค่เนี้ย กูถามจริงทำเพื่ออะไรวะ
เพื่อชาติและเพื่อเธอ
สนุกว่างั้นน่าเบื่อ
สนุกดิ เออเขาแกล้งเล่นเฉยๆเชื่อปะเนี่ย
ไม่ต้องมาแกล้งไม่เอาไม่ต้องมายุ่งเลย
อืม แกล้งเล่นเฉยๆดีนะ
อืมไม่ต้องมายุ่งไปแล้ว
เออไม่เอาแกล้งเล่นเฉยๆโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงน่าจะเฟลแหละมันก็ต้องมีคลิปง้อแหละทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าเราจะง้อยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมอาจจะทำให้ตัวผมแบบดูแย่มากเลยนะเอาล่ะผมขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายเป็นแฟนกันไหม
จะดีเหรอ
ดีครับ
อืมขนาดว่าดีก็ดีก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเค
เอ้ยเราเป็นอะไรกันอ่ะ
จริงก็จริง เราเป็นแฟนกัน